ชอบมาก
โห
ชอบมาก
เลย
มึง
อร่อยไหมคะ
หลังจากนี้พวกเราจะกินข้าว
ข้าว
ทุกวัน <laughs> กินข้าวทุกวัน
วันเลยแม่
อันนี้สคบคือไม่
เห็นไหม
ไม่จับอ่ะ
จับผิดแน่เพราะว่าเราจะกินข้าว
ไม่จับผิดค่ะ
ข้าว
ทุกวัน
วันเลยค่ะแม่
นี่เลยค่ะนี่เลยกินได้ มีประโยชน์
แม่ตะกร้าฮอต400บ้านแล้ว
โอ้ใช่ฮอตฮอตฮอตตะกร้าฮอต
แล้วกูชอบแม่
แม่บอกว่าใช่
ใช่แม่รู้ได้ไงอ่ะ
ฮอต แม่ฮอตอยู่แล้วฮอต
ใช่
ฮอตฮอต
ฮอต
มีอะไรอ่ะก็ฮอต
ค่อย ฮอตอยู่แล้วเห็นไหม
ทำไม มึงกูน่าจะนั่งตั้งนานแล้วกูสบายตัวมากเลยอะน้องพี่ขอน้ำปลาน้องไปเอาไวน์มาหรือเปล่าพี่ไปเอาน้ำปลา
ส่งฟรีนะคะกดได้เลยกดได้เลยนะคะ
ข้าวใหม่หรือเปล่าคะ
ข้าวใหม่ค่ะลูกค้าที่เอามาเป็น
ข้าวใหม่ปลามันเหมือนเพิ่งแต่งงานกันเมื่อวานเลยค่ะ
ข้าวใหม่นะคะข้าวต้นฤดู
อืม
สีเขียวแบบนี้นะคะลูกค้าแบบนี้เลยอันนี้เป็นข้าวใหม่เลยนะคะเดี๋ยวแม่ยกให้ดูบูม
บูมเดี๋ยวกูป้อนนะ
มาค่ะ
เดี๋ยวแม่ยกให้อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆเลยนะคะคุณลูกค้ากดได้กดเลยนะคะเป็น
อ่า
ซูมหน่อยนะคะ
ข้าวใหม่ต้นฤดูนะคะเป็นหอมมะลิแท้ๆถ้าใครไม่กินข้าวตัวนี้พลาดแน่นอน นี่เลยค่ะ <laughs> ข้าวใหม่กดได้เลยนะเป็นข้าวใหม่เกรดพรีเมียมนะคะคุณ
เอาช้อนไปใช่ไหมหรอ
ค่ะ
ลูกค้ากลิ่นหอมมากและตัวนี้ราคาพิเศษปกติเราขายอยู่500กว่า
ค่ะ
โอ้โห
539 วันนี้400กว่าบาทนะจ๊ะจัดไปเลยจ้า
กูไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีระห
ของ
ว่างข้าวแม่ป้อนข้าวมึงหรือว่าน้ำปลาที่แม่บ้านกูเอาไว้
หมดเขา
อ่ะกู
อ่ะ
บอกหมดค่ะ
ใส่ให้นะ
ขอบคุณนะ
มุกลองดูนะคุณ
นะ
ถ้ากูไม่มีผัวกูจะเอามึงนะ
เขาบอก 3 ถุงส่งฟรี ดีนะคะ
อืม
ข้าวหอมมะลิแท้ๆต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะนี่เลยตัวนี้บูมอาจ๋า
แม่ โอ้ my god
ไม่อร่อยไหมโอ้ ตบมือสิคะเร็วๆเร็วๆกี่กิโลคะอันนี้10กิโลค่ะ10กิโลนะคะคุณลูกค้า439บาทส่งฟรีนะคะส่งฟรี
ไลฟ์มาเดือนกว่าแล้วการแสดงยังไม่เลิศอีกมึงอะ ข้าวอันนี้เท่าไหร่อะแม่
หอมมะลิปกติขายอยู่500กว่าบาทวันนี้ขายอยู่439ค่ะ ใช่ค่ะลดให้ส่งฟรีนะคะ439อันนี้เป็นหอมมะลิแท้ๆเกรดพรีเมียมและเกรดส่งออกถ้าหอมมะลิแท้
439 ทีมงานข้าวไรเบอรี่หมดค่ะแม่
ไลบรารีหมดเติมเลยลูกอ๋อเติมละเติมแล้ว
เติมละเติมละ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อันนี้ของหอมมะลิแท้ๆต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะลองโค้ดดูได้เลย
ข้าวนุ่มมากเลยอ่ะ
อันนี้คือตัวนี้เป็นตาลวงข้าวแล้วก็ตาพนมมืออันนี้ได้รับการตรวจสอบแล้วนะคะว่าเป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆกลิ่นหอมมากเป็นมะลิใหม่นะคะคือตัวนี้เลยนี่ค่ะ
นะเริ่มละเริ่มมา
สัญลักษณ์แบบนี้นะคะลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน <laughs> กดได้กดเลยนะคะ ไลบรารีอ๋อเติมแล้วค่ะเติมแล้วเติมให้แล้วนะคะมุกเติมไปเลย
เอาน้ำปลาหน่อยค่ะ เอาน้ำปลา
น้ำปลาใช่ไหมลูก น้ำพริกไตปลาดีกว่ามั้ง
พอแล้วบูม
เป็นไง สุดยอดเลยอ่ะ
พี่ ถึงแม้หนูจะต้องกินข้าวกับน้ำปลาแต่ข้าวมันอร่อยมากหนูก็อยู่กับพี่ได้นะ
หนูก็อร่อย น่ารักที่สุด
ได้เลยเนาะ
ลูกค้ารีบๆนะคะ
พี่ล้างมือหน่อยนะมือพี่เหม็นมาก มึงก็จิ้นแล้วอ่ะ
นะ
มึงแต่งงานกับกูปะ แม่ถ้าแต่งงานแม่เลี้ยงข้าวนี้ในงานได้ปะ
อ่า
ได้ค่ะลูก
จัดงานแต่งเจนบูม
เมื่อไหร่ ถามเลยเมื่อไหร่เดี๋ยวจัดให้ไง
ตะกร้าฮอตมากทุกคนแล้วอีก4 นาทีนะ
อีก4 นาทีนะคะรีบกดเลยนะคะมีหลายตะกร้านะคะ
อุ้ยตะกร้าฮอตมาก
มี ตะกร้าหมดนะเห็นไหม
อันนี้แม่มาจากจังหวัดอะไรคะ
กำแพงเพชรค่ะมาจากกำแพงเพชรค่ะกดได้กดเลยนะคะเป็นข้าวอร่อยคัดพิเศษนะคะหุงขึ้นหม้อเป็นข้าวหอมมะลิแท้
กำแพงเพ ชร
100% แน่นอนซื้อแล้วไม่ผิดหวังค่ะไม่ตกตาไม่ผิดสเปคแน่นอนเย็นแล้วไม่แข็งตัวนะคะ
มีหลายคนบอกว่าถ้าหุงแล้วจะติดหม้อไหมลูกค้า
ไม่ติดค่ะไม่ติด
ถ้ากลัวติดหม้อหุงในกระทะไป
<laughs> อันนี้เวลาผสมนะคะข้าว1ถ้วยน้ำ1นะคะข้าว2น้ำ2รับรองไม่ติดแน่นอนค่ะ
หิวเหรอ หิวเหรอ
อยู่เลยน่ะ
อันนี้เลยค่ะกดได้กดเลยนะคะข้าวอร่อย
ข้าวอร่อยมึง
เดี๋ยวบูถ้าเดี๋ยว
ไหมลูก อันนี้เป็นข้าวใหม่นะคะไข่ตก
แม่เข้าไฟเบอร์เหรอ
แม่หรือเปล่าแล้วมาทำเป็นถามพวก
เปล่า
แม่ตดเหรอ
เรา
แม่ตดเหรอ
เปล่า หนูกินข้าว
ใครตดแม่ตดเหรอ
คนถามคนแรกแล้วแหละมีไม่รู้
ไข่ตดเนี่ย
แม่ตดนะ
ลองนี่ลองนั่งนิ่งๆแล้วดูอาการเนาะ
อุ้ยตาย ดูอาการ เสียงดังมาก
มึงว่าใคร
อดแตกเลย
ว่า
มึงว่าใคร
กูได้ยินเสียงจากข้างหลัง
กูไม่ละตกกูไม่ละตก
กูไม่ได้ตก
แม่ล่ะ
ไม่ได้ตด
แม่
กูว่าน่าจะหุงข้าวไม่สุกละ
สุขค่ะลูกสุขค่ะสุขค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่นไว้ไฟเบอร์ค่อยกดเนาะพี่เนาะ
น่ารักมากเอ็นดูนาง กินให้อร่อยแล้วลูก
อร่อยเลย
ข้าวอร่อยมาก
แม่ข้าวมันนุ่มอ่ะแม่
นุ่มใช่ละลายในปากอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆนะคะคุณลูกค้ากดได้กดเลยนะคะ
ใช่
ค่ะเอาจริงนะแม่มาพวกเราหายเหนื่อย
ตะกร้า
อืม
กินข้าวให้อร่อยค่ะลูก
ได้ค่ะแม่ หนูจะกินข้าวให้อร่อย
กินเลยค่ะกินกันได้
มึงเขาสั่งว่ากินให้อร่อย
กินให้อร่อยแล้วน้ำพริกไตปลาด้วยไหมคะลูกข้าวกันอันนี้แม่ทำมาหมดเลยนะเนี่ยมาให้หนู
อืมแม่ทำมาจาก
ไข่เจียวใช่แม่ทำมาจากกำแพงเพชรนะ เนี่ย
เออ
เลิศไหมกำแพงน้ำพริกกะเพรากินกับข้าว
มีลูกค้าถามว่าข้าวแม่มีไฟเบอร์ด้วยเหรอ
<laughs> นี่ถ้าเป็นไฟเบอร์ก็ต้องตัวนี้ค่ะ
เนาะ
เอา
ข้าวนี่มีไฟเบอร์อยู่แล้ว <laughs> กากใยค่ะอันนี้กากใยข้าวไรเบอรี่
กูชอบแม่มากมีทุกอย่างด้วย
อร่อยมากนะคะต้องบอกอย่างนั้นแล้วก็มีตัวหนึ่งอีกข้าวหอมไทยจัสมินนะคะ
ค่ะ
ถังละ200กว่าบาทเองนะคะลูกค้าแบบนี้เลย200กว่าอันนี้ลดราคาพิเศษให้เลยนะคะในไลฟ์ไม่รู้กี่บาทนะดูให้หน่อยอันนี้เป็นข้าวหอมคัดพิเศษอันนี้ข้าวหอมมะลิ
อ๋อ
มี 2อย่าง
ผัดกะเพราอะ
อันนี้มี2อย่างนะคะมี
แม่ลูกค้าถามว่าได้ไข่ดาวแบบหน้าซองไหม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวส่งไปให้เลยค่ะ
มึงได้อีกแล้วมึงรู้ไหม
<laughs> นี่ไงก็ซองนี้ไงส่งให้เลย
ลูกค้ารีบกดนะเวลาจะหมดแล้วนะคะ
อันนี้ 200กว่าบาท 269บาทน่าจะ ลดนะคะลดอีกส่งฟรีให้ด้วยนะคะ10กิโลค่ะลูกค้า10กิโลถุงขนาดนี้เหลือ 200ปกติเราขายอยู่300กว่าบาทนะคะ350อ๋อลูกค้าได้209บาทโอ้ยเลิศเลิศรีบกด
เลิศ
เออ
นะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะรีบกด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 จ้า200กว่าบาทไม่มีนะคะปกติ
อืม
ไปเอาชุดนอนกับพี่หนีผมให้หน่อย
329 ค่ะอันนี้ไม่ได้บวกราคาเลยขายราคาโรงงานนะคะโรงงานมาเองลงสีมาเอง
แม่ก็ถามว่ามี5 โลไหม
มี5โลค่ะอยู่ดูที่ตะกร้าเลยแต่ไม่ได้ขึ้นให้มี5กิโลค่ะ
มีในตะกร้า
ใช่ค่ะตะกร้าหลังบ้าน <laughs> มี
โลดเอาให้ได้ 1,000ฮอตเร็วตอนนี้ 900 กว่าฮอตแล
กดเลยค่ะ 10 กิโลจากให้แบบ 200 กว่าบาทถูกมากค่ะ269บางคนได้209บาทก็มี
้ว
ไลบรารี
ฮะ
ขอบคุณนะคะปังปังปัง
ห้องแหวนตะกร้ามีไหม
เป็นข้าวนุ่มนะคะเป็นข้าวนุ่มหมดเลยค่ะ
ทำตะกร้าที่
เย็นแล้วไม่แข็งตัวแน่นอนนะคะเรามีใบเซอร์มี GMP มีฮาลาลแล้วก็มีอย.นะคะ
ทำไงก็รู้
จ้ะ
ข้าวของเราเก็บส่งออกนะคะขายไปประมาณ10ประเทศแล้วค่ะ
โอ้โห
10 ประเทศทำส่งออกอยู่ นี่เลยรีบกดนะคะถูกมาก269แต่ไม่รู้ว่าในนี้เท่าไหร่นะลองกดดูนะคะอันนี้จะถูกปกติ300กว่านะคะเราไม่ได้ขายราคาบวกเยอะ
ขอบมาก
ค่ะ
เราขายราคาแบบถูกแล้วแล้วก็ลดอีก
แม่เวลาหมดแล้วแต่แม่นั่งให้หนูแป๊บหนึ่งหนูไปใส่ชุดนอนแป๊บ
ได้เลยไปลูกไปเดี๋ยว
อ่ะ
เพราะว่าหมอดูทักมาว่าถ้าใส่ชุดนอนจะขายดี
แม่จะนั่งทำอยู่ตรงนี้ เอาลูกไปรีบเลยเดี๋ยวแม่นั่งด้วย
เออ
ใช่
งั้นน่ะ
เชื่อหมดอ่ะพี่บัว
ใครจะกดก็กดนะคะ
หนูเป็นคนไม่เชื่อหมอดูอยู่แล้ว
229 อูถูกมาก คุณลูกค้ารีบกดนะคะตะกร้าปกติอ่ะ300
ไปเปลี่ยนชุด
329 บาทแต่วันนี้เป็น229แล้วก็ส่งฟรีทุกตัวนะคะโดยเฉพาะไลบรารีก็ส่งฟรีตัวนี้ก็ส่งฟรีเขาได้ราคาถูกมากเลย
เพราะว่า อ๋อ
มันมีส่งฟรีนะคะแล้วก็มีส่วนลดอีก5 กิโลไม่มีอ๋อ5กิโลมุก5กิโลใส่ไหมเอาตะกร้าขึ้นได้ไหมได้ไหมบูม5 กิโล
โอ้ อืมนะ หนูไม่คิดเลยแม่ว่าการกินข้าวของแม่มันจะทำให้หนูแม่
โอ้ ยลูกน่าเอ็นดูเอ็นดู มันอร่อยใช่ไหมลูกกินอีก ให้กินอีกกินอีกกินอีกโอ้ย
แม่ โอ๊ยมันร้อนนะแม่ว้า
มันร้อนจริงๆข้าวอร่อยอันนี้ถูกมากนะคะเป็นเกรดส่งออกนะคะ
โอ้โห
รีบกดเลยนะคะรีบกดรีบกดเดี๋ยวหมดเวลา
ได้แม่
ถ้าหมดเวลาตะกร้าลงเลยนะคะปกติต้อง329ค่ะขายถูกไม่ได้ตั้งเผื่อต่อนะคะปกติเขาขายกัน400-500อะไรเงี้ยเราเป็นโรงงานเองแล้วก็ตั้งราคาถูกแล้วแล้วก็กดลงอีกนะคะ
อืม ครับแม่ เออ
สั่งด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โหสั่งเลย
โอ้ยน่ารักมากเอาหอมมะลินะ
มันอร่อยมากเลยแม่ อืมข้าวหอมมะลิรสกะเพราหมูสับด้วยนะแม่เนาะ
อร่อยมาก ถูก <laughs> กดได้กดเลยนะคะถูกมากจริงๆหอมมะลิแท้ๆเลย
เออ นะทุกคน
เป็นหอมมะลิแท้ๆไม่มีผสมนะลูก
ใช่อุ้ยแม่ขอบคุณมากแม่มีลูกชายด้วยเหรอ
มีหนึ่งคน
กี่คน
22อายุ 22 เรียน
อายุ 22 ไม่เป็นไรถ้าพ้นมูลนิธิพี่ปวีนาก็โอเคแม่
พ้นแล้วพ้นแล้ว
พ้นแล้วเนาะ
<laughs> หนูต้องช่วยขายข้าวนะลูก
ได้ครับแม่
อยู่เฉยๆไม่ได้นะต้องกินทุกวัน
แม่อยากให้หนูไปช่วยขายข้าวไหม
ไปสิที่ลงสีนะ
จริงได้ไหม
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรบ้านหนูอยู่พิโลก
เคยไปปะ อ้าวใกล้ๆแม่
ติดกันติดกันหนูเคยไปกำแพงเพชรครั้งหนึ่ง
นั่นไง
เออเห็นไหมล่ะ
แวะหาแม่นะที่ลงสีได้เลยเดี๋ยวแม่รอรับ
ได้แม่หนูรักแม่นะหนูเนี่ยไม่เคยกินข้าวมานานแล้วแม่
โอ้จริงปะเนี่ย
จริงแม่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้แม่
โอ้ยจริงเหรอลูก
หนูโอ๊ยแม่หนูเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาแบบนานนาน
น่าสงสาร
หนูมารอกินข้าวแม่
น่ารัก
หนูนะรักแม่คนเดียวเลยนะ
จุ๊บจุ๊บ
อย่า
ลูกใครเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูเนาะน่าเอ็นดูนางมากเลยดูดิหมดหม้อไหมลูกหมดหม้อไหม
หมดค่ะแม่เดี๋ยวต้องหมดแน่ๆเลยนะแม่
นั่นไงเห็นไหมหมดหม้อ รีบกดนะคะคุณลูกค้ากดได้กดเลยเพราะว่าเนี้ยเกรดส่งออกแล้วก็
อืม
เป็นราคาพิเศษให้มุกเขาอยากได้5 กิโลส่งแล้วค่ะมี5 กิโลเป็นข้าวอะไรนะลูก
แม่เร็วๆช่วงอีเจนไม่อยู่แม่เร็ว
ข้าวจัสมินนะคะร้อยเท่าไหร่ลูกร้อยเท่าไหร่
ๆลงสี่แม่
169 บาทมีส่งฟรีหาลูก
ตอนอีเจนไม่อยู่ขายหมดบ้านขายไหม
อุ้ย ไม่ขาย
ลดไหมลดกันไหม
ลดขายหมดขายทุกอย่างค่ะลูกค้า10
ลดกันไหม
กิโลไม่มีมุกเขาเขียนว่า10 กิโลไม่มี5 กิโลในตะกร้าค่ะขึ้นได้ไหม
10 กิโล จ้ะ
ขึ้นได้ขึ้นเลยนะลูกขึ้น2 ตะกร้าไปเลยให้แม่เลยค่ะลูกแม่จะได้ขายหมื่นบ้านเพราะบอกเจ้าที่เขาไว้แล้ววันนี้
ขึ้นได้ไหม เออ ลง แม่เร็วๆอีเจนมาแม่
เดี๋ยวเจนมาลูกขึ้นตะกร้า 10 กิโลให้ลูก
เคยเห็นเทศกิจมาไล่เราไหมล่ะแม่
เคย
นั่นแหละอารมณ์เราตอนนั้นเลยเร็วๆทุกคนกดให้แม่
ลูกคะ ลูกป้าน้อย กดให้แม่เร็วๆไม่มีส่งฟรีอ้าวเหรอ
เดี๋ยว เทศกิจมาเก็บแล้ว เดี๋ยวเทศกิจ
กิโลคะไม่มีส่งฟรี
มาเร็วๆแม่เร็วๆ
ลูกค้าไม่เป็นไรหรอกค่ะค่าส่งนิดนิดหน่อยๆให้แม่ไปเถอะมันหนักของมันหนักสงสารชาวไร่ชาวนาหน่อยแม่วันนี้นี่มาก็เหนื่อยแล้ว
แม่
285 กิโลมาวันนี้สุดๆเดี๋ยวเร็วๆอันนี้ก็รีบกดนะคะขายดิลูกเดี๋ยวเทศกิจมาไล่แม่
เร็วๆแม่หนูดูต้นทางให้อยู่หนูดูต้นทางให้อยู่ ขายอีก เร็วๆแม่ขายแม่ขายไปขายเลยขาย
เร็วๆรีบกดตะกร้าเดียว229โอ้เก่งมากรีบกดลูก
ขายอีกขาย อีกแม่โอ๊ยกดกระดิ่งล่าสุดแม่กดกระดิ่งเองแล้วกด
กดเลยนะคะล่าสุดกูกดเองเลยลูกค้าวันนี้บอกเจ้าที่แล้วว่าถ้า
เออ
5,000 บาทเนี่ยแม่จะมารัวๆให้ที่นี่เลยนะคะ
ครับแม่
บวงสรวงให้เลยค่ะเจ้าที่วันนี้ขนลุกมาก <laughs> กดเลยค่ะใช่ค่ะบวงให้เลยค่ะนั่นแหละรีบกดนะคะตะกร้าหมดไหมคะตะกร้าโอ้โหไหลรัวๆสุดๆไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะไปอ่านรีวิวได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าข้าวอร่อยหมดหม้อ
โอ้โห แม่ อร่อยแม่หมดหม้อ
แสดงว่าหนูไม่ได้กินข้าวมาทั้งปีเลยนะเนี่ยลูก ปีนี้ไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวแม่ให้หนูเนี่ยเอาไปเลยเนี่ย
เออแม่ขอบคุณนะแม่
บูมเอากลับไปกินที่บ้านนะ
ได้แม่หนูไม่ได้กินข้าวจริง
แล้วไลบรารีกินปะ
อ่ะ
กินดีต่อสุขภาพ
กินอันดีมาก
กินแล้วแข็งแรงกินแล้วสวย
โอ้โห หนูอยากอุ้มแม่เลยตอน้เนี้ย
รู ไหมว่าสวยเพราะอะไรเพราะว่าข้าวเนี่ยมีสารเซรามายนะคะทำให้ผิวสวย
โอ้ โห my god
บูแม่เท่าไหร่50
จ้าแม่
กว่าแล้วนะดูดิแม่50กินข้าวมาตลอดชีวิต
ไม่เชื่อ
<laughs> จริงเหรอ
ใครบอกแม่50หนูไม่เชื่อเลยแม่
อุ้ยตายจริงปะลูก
ใช่
แล้วหนูคิดว่าเท่าไหร่
17
ว้ายรักที่สุดเอ็นดูนาง <laughs> ลูกแม่วันนี้โชคดีรีบกดนะคะลูกค้าแต่เทศกิจมา
อุ้ยแม่ ได้เป็นแสนแล้วนะเนี่ย
โอ้ยกี่แสนแล้วลูก
ได้ขายข้าวแม่ครับได้เป็นแสนแล้ว
เอาเหรอแม่จะเอา1
เนี่ย
ล้านอะทำไงดี
โอเคเอาต่อเลยเดี๋ยวก่อนที่มันจะมา
ต่อก่อนที่เขาจะมาเทศกิจจะไล่นะคะรีบกดค่ะลูกอย่ามัวช้านะคะ
ก่อนที่เทศกิจจะไล่ นะคะ มา แม่เดี๋ยวมาแล้ว
กี่กิโลอันนี้1 กิโลอันนี้10 กิโลค่ะ10
จ้ะ
กิโลลูก <laughs> แม่มาแล้วเร็วๆ5
แม่มาแล้ว
กิโลมาแล้ว5 กิโลรีบกดนะคะเดี๋ยวเทศกิจไล่จ้าเทศกิจไล่ ลูกรีบกดของถูกของดีของอร่อยของส่งออกนะคะแม่ส่งออกไปยุโรปอเมริกาเลยนะคะอันนี้บอกไว้เลยนะคะเดี๋ยวส่งออกดูไบอีก10 ประเทศจ้า
โอ้
ถ้าหนูไม่ซื้อหนูจะผิดหวังโดยเฉพาะหอมมะลิเนี่ย
แม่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 มันมาแล้วเร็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 ว
โอ๊ย รีบกดนะคะรีบกดรีบกด
กด
กดเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่เทศกิจไล่
เดี๋ยวนะ
หนูเป็นเทศกิจเหรอ
เออมาแล้วนะ
เออใช่อะดิเดี๋ยวเทศกิจไล่ลูกเร็วๆเข้าเห็นไหมเทศกิจมาพวกเราต้องวิ่งตาลีตาเหลือก
เฮ้ย ตายแล้วอุ้ยจะ 400,000เลยอะ
เหรอเท่าไหร่อะลูกใกล้ยัง
โอ้ยขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะไม่ได้ไล่นะแต่ขอบคุณค่ะ
ค่ะลูก ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะไปแล้วลูก
เออ
กด